ทุกคนครับผมวิ่งแล้วเจ็บสะโพกทำยังไงไหมสะโพกก็คืออยู่ตรงประมาณตรงบั้นท้ายตรงนี้แหละครับผมนะ วิ่งแล้วเจ็บบั้นท้ายตรงนี้ครับผมทำยังไงใช่ไหมท่าแรกนะครับผม นี่สมมุติว่าถ้าเจ็บสะโพกด้านซ้ายนะครับผมเจ็บสะโพกด้านซ้ายนะให้นั่งอย่างนี้นะครับผม เห็นไหมให้นั่งอย่างนี้นะแล้วก็เอา ขา วางบนเข่า ขาซ้ายวางบนเข่าขวานะครับผมแล้วก็ เอนตัวลงไปครับ มันจะรู้สึกตึงตรงสะโพกตรงนี้ครับ นะจะรู้สึกตึงตรงนี้รวมไปถึงหลังต้นขาด้วยนะครับผมนะ ดีมากๆเลยนะครับผมถ้าเหยียดตรงนี้ นับ1ถึง20ทำ3เซตนะครับผมนะไออย่างนี้ถ้าใครเจ็บ สะโพก ถ้าใครเจ็บสะโพก นี่ถ้าใครเจ็บสะโพกนี้นะ ก็ให้เอาเข่าขวาครับเอ้ยไม่ใช่ขาขวานะไขว่ห้างนะแล้วก็ เอนตัวลงไปเนี่ยครับ จะรู้สึกตึงตรงนี้ ตึงมากๆเลยตรงนี้ครับผมนะอันนี้ช่วยได้เช่นเดียวกันนะครับนะอีกท่าหนึ่ง คือ อีกท่าหนึ่งคือถ้าสมมติว่าเราขี้เกียจนั่งใช่ไหมเรานอนเราตื่นนอนมาครับทุกคน เราตื่นนอนมานะ เรา เอาเข่านี้ชันไว้นะ เห็นไหมเนี่ยนะชันนี้ไว้นะแล้วก็ ไขว้ขาเหมือนกัน อย่างนี้นะครับผมไขว้ขวาอย่างนี้แล้วก็ดึงไป ดึงตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ ถ้าใครเจ็บสะโพกด้านขวาก็จะ ได้เหยียดตรงนี้นะครับ นะ ได้ตรงนี้ เยอะมากเลยนะครับถ้าใครเจ็บด้านนี้ก็เอา ขาซ้ายครับไขว้เข่าขวาแล้วก็ดึงครับ ดึงตรงนี้นะ อย่างเงี้ยครับทำเซตละ20ครั้ง ทำเซตละ20ครั้ง3เซตครับเนี่ยครับตรงนี้จะตึงตรงนี้จะตึงนะครับผม อีกท่าหนึ่งนะครับผมถ้าใครนอนอยู่นะ ถ้าใครนอนอยู่นะครับ นะถ้าใครนอนอยู่นะ นอนราบอย่างนี้นะครับผมนะ เอา ขาเนี่ยไขว้อย่างนี้ นะครับแต่ตัวหันอย่างนี้ มันจะทำให้ส่วนสะโพกตรงนี้ตึงครับ นะ ทำให้ส่วนสะโพกนี้ตึงถ้าใครเจ็บด้านซ้ายก็เหมือนกันครับผม นี่เห็นไหมเนี่ยอย่างนี้นะนี่แต่ว่าตัวเราอะฝืนหน่อย เราจะไม่หันอย่างนี้นะครับผมเราไม่หันอย่างนี้แต่ว่าเราจะ บิดอย่างนี้ มันจะทำให้สะโพกตรงนี้ตึงครับ ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครทำตาม3ข้อนี้ได้ ยืด-เหยียดสะโพก จะดีมากวิ่งยังไงก็ไม่เจ็บครับ